สวัสดีครับ สวัสดีชาวยันม่าร์แฟนเพจทุกคนนะครับมื้อนี้ผมมาส่งมอบรถนะครับ เป็นรุ่น วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะครับ ให้ทางคุณแม่บัวผันมงคลแสนนะครับ อยู่ที่ตำบลบ้านโป่ง อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับ ครับ ซึ่งคุณแม่ก็ได้นำรถของคุณแม่นะครับ เอามาเทิร์นเอานะครับ เป็นรุ่น เอ็ม เอฟ สี่ ห้า สี่ นะครับ เป็นของแชมป์นะครับ นี่คือสภาพรถของคุณแม่นะครับ ที่นำเอามา ให้ทางร้านเรานะครับ ตีเทิร์นนะครับ ครับสภาพก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เทิร์นเอายันม่าร์ของเรานะครับ เป็นรุ่น วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ ครับท่านลูกค้าท่านใดที่ยังสนใจนะครับ สามารถ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านขวัญใจการเกษตรครับ รับเทิร์นรถทุกยี่ห้อนะครับ เพราะว่าสิเป็นรถน้อยรถใหญ่ ทางร้านเราก็รับเทิร์นหมดนะครับ ให้ราคาสูงกว่าท้องตลาดนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ รับเทิร์นทุกยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไร ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ห้า หก ศูนย์ สาม แปด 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 นะครับ กับร้านขวัญใจการเกษตร ผู้ใดที่ยังบ่ทันมีรถใส่ครับ ในช่วงฤดูการทำนาครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่บัวผันมงคล แสนเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ไว้วางใจครับ เลือกใช้ยันม่าร์ของเรานะครับ ได้เป็นส่วนหนึ่งของเกษตรกรไทยนะครับ ขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงครับครับขอบคุณครับ